ขณะนี้เราก็ได้มาถึง ป๊อปปูล่าคอนโดแล้วครับเพื่อนๆเราจะไปรับออเดอร์อยู่ที่ในเมืองทองบ้านใหม่พี่น้องแถวนี้เขาเรียกว่าบ้านใหม่นะครับ ตามผมมาเลยนะครับ จ๊ะเอ๋ เป็นไดเป็นไดแน่นอนบอ เห็นไหมเพื่อนๆครับเห็นไหม นั่นคือป๊อปปูล่าคอนโดครับที่เมืองทองธานีแถวนี้เขาเรียกว่าเมืองทองธานีครับเพื่อนๆครับ แล้วเราจะไปแมคโดนัลด์หาไม่เจอพี่น้อง นี่เราอยู่บนถนนป๊อปปูล่านะครับอยู่บนถนนป๊อปปูล่า ไปค่อยๆไปครับเพราะว่าเดี๋ยวลมเข้ากล้อง มันอาจจะแรงพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่าลมเข้ากล้องแรงนะ เราต้องค่อยๆขี่พี่น้องขี่ไวไม่ได้ เราไม่อยากจะไป เขาเรียกว่า ตัดเสียงรบกวนอ่ะ เพราะว่าตัดเสียงรบกวนมัน บางเครื่องก็ตัดลำบากพี่น้องมันไม่มีแอปหรอกเนาะ ถ้ามีแอปอยู่ในเครื่องก็คงดี อ้าวเราเห็นจุดแดงๆนะครับเพื่อนๆครับ เราเจอจุดแดงๆแล้วนี่ ไหนแดงๆไหน นี่หมากแดงๆพี่น้อง เรานี่กสิกรไทยครับเพื่อนๆครับกสิกรเนี่ยอยู่ที่เมืองทองธานีครับ ใหญ่มากครับใหญ่มากกสิกรเมืองทองธานี น่าจะเป็นสำนักงาน ที่รองจากสำนักงานใหญ่พี่น้อง โอ้ น่าจะอยู่ไกลอยู่พี่น้อง อ้าวเรามาถึงตรงนี้ศาลม้าลายครับเขาเรียกศาลตายายที่อยู่เมืองทองธานีครับเพื่อนๆนี่ อยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า ศาลตายายครับ ผู้ที่มาขอพรขออะไรเวลา ได้สมความปรารถนาแล้วก็จะเอา ม้าลายนั้นมา บูชามาแก้บนครับมาแก้บนสักการะ ศาลตายายครับส่วนมากม้าลายจะเต็มครับนี่เยอะมากเลยพี่น้อง ใครที่มาเมืองทองนะครับ อย่ามาขอด้านเรื่องความรักนะครับเพราะว่า ผมเห็นแล้วครับ คนที่ตอนแรกเขารักกันมากมากครับมาที่ ขอตรง ศาลตายายนะครับศาลม้าลายเนี่ยที่อยู่เมืองทองธานีครับ นี่อารีนาครับฝั่งโน้นเป็นอารีนานะครับ อิมแพคอารีนานะครับอยู่ตรงโน้นเห็นไหมครับ โดมครับโดมใหญ่ๆอารีนานั่นเองพี่น้อง นี่คือศาลม้าลายศาลตายายที่อยู่เมืองทองธานีครับพี่น้อง ตอนเนี่ยเขาก็จะมีงาน มอเตอร์โชว์นะครับอยู่โน่นเนี่ยนะที่อาคารของ Challenger นะครับ ตรงนี้นี่โอ้โห ตัวใหญ่มากพี่น้องนี่สุดยอดเลย นี่คือลาน Active นะครับเวลาเขาประชันเครื่องเสียงเขาก็ มาจะประชันเครื่องเสียงตัวนี้ แต่ว่าเขาน่าจะไปตรงนู้นแล้วครับแถวลานทะเลสาบตัวนี้ Challenger ครับตัวนี้ Challenger นะครับเนี่ยอยู่ตรงนี้ Impact Challenger นี่ครับนี่ครับเดี๋ยวผมขอดูถ่ายตรงนี้ก่อนแป๊บนึง นี่ โอ้สวยงามมาก Impact Challenger นั้นเขาจะติดป้ายใหญ่ว่ามอเตอร์โชว์นะครับ มอเตอร์โชว์ครั้งที่44นะครับนี่ จะมีวันที่ เขาเรียกว่าบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่44นั่นแน่เจ้า จะมีวันที่22ถึงวันที่2นะครับ ก็ ถึงวันที่2เมษาประมาณนี้22ถึงที่2เมษา มอเตอร์โชว์นะครับ มอเตอร์โชว์นั้นจะอยู่กลางปีนะครับ จะอยู่กลางปีของ แต่ละปีนะครับจะอยู่กลางปี นี่คือเขาจะจัดที่ Challenger นะครับ ถือว่าใหญ่มากพี่น้องมอเตอร์โชว์แล้วก็มอเตอร์เอ็กโปนั้นเขาจะจัดอยู่แค่ปลายปีครับปลายปี มอเตอร์โชว์นั้นจะอยู่ที่กลางปี นั่นเองพี่น้องตอนนี้เราก็ยังไม่ถึงนู่นเดี๋ยวไปรับออเดอร์ก่อนครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับผมไปทางนู้นนะครับ อูด เดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่าครับ ไปเรื่อยๆครับ เพื่อนๆกำลังแว้นกับ Tanpria ว่า Tanpria มาแล้วนะยังไม่ไปนะครับมาแล้วส่วนมากจะลงคลิปอยู่ในช่อง Tanpria มาแล้วอย่างเดียว Tanpria ไปแล้วก็ มีแค่400 Subscribe นั่นเอง ก็อ๋อเจอแล้วครับเพื่อนๆถึงแล้วเนี่ยถึงแล้วถึงแล้ว จะเลี้ยวตรงนี้ครับ อ๋ออยู่ตรงนี้ แถวนี้เขาเรียกว่าวัดผาสุกครับผมวัดผาสุก เห็นไหมวัดผาสุก เรามาถึงจุดหมายแล้วครับ นี่วัดผาสุกนะครับ โอ้อินเตอร์มากนะปาท่องโก๋อินเตอร์มากพี่น้อง นี่เรามารับที่แมคโดนัลด์พี่น้อง นะฮะ ว่าผมเลี้ยวตรงนี้ดีกว่า จอดนี่เลยพี่น้อง โอเคครับ ถึงแล้วครับ เห็นไหมเวลาเราไม่มีเรามีที่จับเราก็สบายแบบนี้ครับเพื่อนๆเราสามารถหมุนกล้องได้ไหมเราจะหมุนไปนั้นหมุนไปฝั่งนู้นก็ได้ หมุนฝั่งนี้ก็ได้อยู่แถว เมืองทองธานีครับวัดผาสุกนั้นอยู่ทางนู้นเห็นไหมพี่น้องเป็นรังวัดไหมครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ Tanpria รายงาน ขอสวัสดีครับตรงหน้าเย็ด มือหนุ ดอกคูณก็เหลืองอลามกันเลยทีเดียวพี่น้อง ขอขอบคุณครับอย่าลืมนะครับคนละ1ไลค์เหมือนเดิม โอเคครับสวัสดีครับ